เฮ้ย โอ้ my โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ไม่ทำคลิปมาเสียนานนะ ซึ่งที่ทำวันนี้คือเราจะมา react ตัวอย่างแรกของ Spider-Man No Way Home ซึ่งนานมากกว่ามันจะมาในตัวอย่าง เพราะว่าของวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนสิงหาคือเมื่อวานก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี้ยของวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย มันมีตัวอย่างหลุดออกมาเว้ย หลังจากที่ไอตัวอย่างที่หลุดออกมา มันปล่อยออกมาเมื่อวานทางโลกโซเชียลใช่ปะวันนี้ตัวอย่างแรกมันมาแล้วครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า คือเป็นตัวอย่างที่แบบทุกคนหรือไม่ก็แฟนมาเวลของ Spidey เนี่ยแม่งต่างรอคอยกันมากปะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งที่ผมแบบรอตัวอย่างนี้มานานมากพอสมควรเลยปะเริ่มมาดีกว่า อืม
Oh, look at this. This is a good one. Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Yes, my spider.
Can we just like stay up here all day? It is so crazy down there.
That's right, folks. Spider-Man is in fact Peter Parker.
อ้าว เรียบร้อ ย
Listen, I did not kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
Does any part of you feel relieved about all this?
What do you mean?
Now that everybody knows, you don't really have to hide or lie to people.
For the record, I never wanted to lie to you.
โดนเปิดเผยสถานะชนตั้งแต่ไอ้นี่แล้วแหละ
I Now everybody knows.
ทุกคนรู้แล้วว่าปีเตอร์คือสไปดี้
About this is hurting a lot of people. I've just been thinking about how to fix all of this.
So, Peter, to what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
<laughs> มาหาหมอ แปลกด้วย
Saved half the universe together. I think we're beyond you calling me sir.
Okay, Steven.
That feels weird, but I'll allow it.
When Mysterio revealed my identity, my entire life got screwed up.
ชุด ดำ อ๋อ ตามที่หลุดออกมา
I was wondering if maybe you could make it so that he never did.
Strange. Don't cast that spell. It's too dangerous. Fine. I won't. The entire world is about to forget that Peter Parker is Spider-Man.
Wait, everyone? Can't some people still know?
That's not how the spell works.
So M J's gonna forget about everything we've ever been through?
Stop tampering with the spell.
Oh my God, Ned, he's my best friend. Oh, my Aunt May should really know.
Stop talking!
ฮะ
Just happened?
We tampered with the stability of space-time. The multiverse is a concept about which we know frighteningly little. The problem is you trying to live two different lives.
หักออก
The longer you do it, the more dangerous it becomes.
โอ้ เฮ้ย เมื่อกี้มัน
Be careful what you wish for, Parker. Hello, Peter.
โอ้บาย เอ้ย กลับมาจริงว่ะ เฮ้ย ขนลุกเลย เพราะว่าตามข่าวลือคนที่เป็นนักแสดงของอ่า doctor Octopus เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ นักแสดงที่เคยเล่นในแซมไรมี่อ่ะก็อยู่ดีก็มามีบทบาทของใน Spider-Man No Way Home นะน่าจะเป็นตัวละครเดียวกับในภาคแซมไรมี่หรือเปล่าที่โทบี้แม็กไกวร์แสดงอ่ะ โอ้ คือตัวอย่างนี้ยังไม่มีอะไรบอกมากนะก็แค่บอกว่าตัวของปีเตอร์เนี่ยไปไปขอความช่วยเหลือกับสตีเวนสเตรนจ์หรือ doctor strange นั่นเอง แล้วก็ จากที่เราเห็นใน end credit ของ Far From Home เนี่ยเรารู้เลยว่าตอนนี้ทุกคนอะรู้แล้วว่าปีเตอร์นั่นอะคือสไปดี้ นี่แหละมันเลยน่าสนใจว่าหลังจากนี้คือจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันมันมันรู้หมดแล้วอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออ่าคนที่เป็น electro ที่แสดงโดยเจมี่ฟ็อกเนี่ยก็เมื่อกี้เราเห็นสายฟ้าไปแบบนึงนะที่เป็นแบบสีเหลืองอะผ่ามาด้วย แล้วก็ตัวร้ายของภาคเนี้ยที่เรารู้ที่รู้กันนะคือมันจะมีอยู่สามตัวก็คือ electro อ่า doctor octopus แล้วก็ green goblin ส่วน อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเห็นมากที่สุด ซึ่งในตัวอย่างไม่มีปรากฏตัวก็คือ Spider-Verse ไม่ใช่เชิงว่า Spider-Verse ดิ เรียกว่าแบบ Spider-Man อีกสองคนน่ะที่เราเคยเคยดูที่ผ่านมาคือของอ่าโทบี้แม็กไกวร์แล้วก็ แอนดรูว์การ์ฟิลด์ ซึ่งจากที่คนมโนกันคืออยากให้ Spider-Man สองคนเนี้ยมาโผล่ใน No Way Home มาก แต่ว่าเรายังไม่เห็นในตัวอย่างนี่ไง แต่ว่ามันยังมีมันมีรายชื่อหลุดออกมานะว่าเออสองคนนี้อาจจะมีบทบาทของใน No Way Home ก็ได้ ต้องมารอลุ้นตัวอย่างที่สองว่าจะมีปรากฏตัวอย่างที่พวกเรามโนกันหรือเปล่า ถ้ามีปรากฏตัวจริงก็คือแบบกรี๊ดพอสมควรนะ ผมคาดหวังภาคนี้มากอะเพราะว่าแบบ มันมันเป็นสเกลใหญ่ ถ้ามันแบบเล่น way นี้นะ คือมันจะยกระดับจาก Far From Home เป็นอย่างมากเลยอะแล้วก็ในตัวอย่างเนี้ยเราจะเห็นชุด Iron Spider กลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งด้วย แล้วก็ อืม ไอชุด Black Gold สุดที่เราเห็นไอเมเก็ตที่มันเป็นสีดำๆเนี่ย มันเป็น อ่า เป็นชุดที่เคยมีตัวอย่างหลุดจากในของเล่นของ Hot Toys หรือไปก็ของ Hasbro แล้วก็อีกชุดหนึ่งอ่ะผมจำชุดไม่ได้เหมือนกันนะ มันเรียกว่าชุดอะไรนะเดี๋ยวผมแปะภาพให้ดูแล้วกันนะ ประมาณนี้เลย หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับผม